วันนี้นะครับก็จะมาตอบคำถามนะครับ 5 ข้อนะครับที่ถามกันมาเข้ามาค่อนข้างเยอะนะครับ พอร์ตตอนนี้นะครับก็จะอยู่ที่มูลค่าประมาณคือ 1,760,000นะครับ ก็สวัสดีครับอยู่กับผมช่อง Stocky Investor นะครับวันนี้นะครับก็จะมาตอบคำถามนะครับ 5 ข้อนะครับที่ถามกันมาเข้ามาค่อนข้างเยอะนะครับก็คือโดยที่จะไปเริ่มที่คำถามแรกเลยนะครับเล่นหุ้นเนี่ยแล้วรวยเร็วจริงหรือเปล่านะครับซึ่งผมขอตอบเป็นแบบนี้แล้วกันนะครับว่าในตลาดหุ้นเนี่ยมันก็จะมีหุ้นหลายหลายประเภทนะครับไอ้ที่แบบรวยเร็วๆเนี่ยมันก็มีนะครับแล้วก็ทุกๆปีเนี่ยมันมีหุ้นที่ขึ้นแรงๆเนี่ยมีอยู่แล้วแต่ว่าเท่าที่เห็นมาเนี่ยก็คือเวลามันขึ้นไปแรงเนี่ยมันก็มักจะลงมาแรงเหมือนกันนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่ที่ขึ้นไปเนี่ยก็ไม่ได้มีพื้นฐานรองรับอะไรมากนะครับกำไรของบริษัทเนี่ยอาจจะโตจริงก็ได้ครับแต่ว่าราคาหุ้นที่ขึ้นไปเนี่ยค่อนข้างที่จะเวอร์มากกว่ากำไรที่เติบโตขึ้นนะครับผมจะไม่ขอยกตัวอย่างเป็นหุ้นรายตัวแล้วกันนะครับเพื่อหลีกเลี่ยงนะครับแต่ว่าก็เชื่อว่านักลงทุนหลายๆคนเนี่ยน่าจะนึกออกนะครับว่าเป็นหุ้นตัวไหนก็หุ้นประเภทนี้เขาก็จะผัดตัวไปเรื่อยๆนะครับผัดกันเล่นเนาะก็คือแบบพอตัวนี้ขึ้นมาแรงๆคนเข้ามาเล่นเนี่ยแล้วพอราคาขึ้นไปสูงๆแล้วพอเจ้าเขาทุบลงมาเนาะราคามันตกลงมาเนี่ย ก็จะมีคนเสียหายค่อนข้างเยอะนะครับเสร็จแล้วเขาก็จะเปลี่ยนตัวไปเรื่อยๆนะครับในทุกๆปีเนี่ยก็จะมีวนๆเข้ามาหลายตัวอยู่นะครับซึ่งผมเนี่ยจะไม่ค่อยแนะนำให้ นักลงทุนที่ต้องการจะอยู่ในตลาดหุ้นไปในระยะยาวเนี่ย ไปเล่นหุ้นประเภทนี้นะครับสู้เราเอาไปซื้อหุ้นที่แบบค่อนข้างที่จะปลอดภัยมากกว่านะครับแล้วก็ได้ผลตอบแทนเนี่ยระดับ 15-30% ต่อปีเนี่ยผมว่ามันก็สมเหตุสมผลมากกว่านะครับก็ไปต่อกันข้อที่2นะครับก็คือ เงินน้อยเนี่ยสามารถลงทุนในหุ้นได้หรือเปล่านะครับผมขอตอบเลยนะครับว่าได้ครับตรงนี้คือการลงทุนในหุ้นเนี่ยครับมันจะประกอบไปด้วย3ปัจจัยหลักๆนะครับที่มีผลต่อเงินในพอร์ตของเรานะครับก็คือเงินต้นครับเวลาที่เราใช้ในการลงทุนแล้วก็ฝีมือที่เราใช้ในการลงทุนเนาะโดยที่2ข้อแรกครับก็คือตัวเงินต้นกับเวลาในการลงทุนเนี่ย อันเนี้ยเราไม่สามารถไปควบคุมหรือว่า control อะไรตรงนี้ได้เนาะเพราะว่า เงินต้นในการลงทุนเนี่ยก็แล้วแต่คนใช่ไหมครับว่าคนนั้นเนี่ยมีเงินต้นมาระดับไหนเก็บเงินมาในระดับไหนนะครับ แล้วก็ระยะเวลาในการลงทุนเนี่ยความจริงแล้วเนี่ยก็คือยิ่งเริ่มเร็วเท่าไหร่ก็ยิ่งดีนะครับแล้วก็ควรจะเล่นไปในระยะเวลาที่ยาวมากที่สุดนะครับเท่าที่จะเป็นไปได้เนาะยิ่งแบบอายุเรายิ่งยืนเนี่ยหรือว่าสุขภาพแข็งแรงเนี่ยก็ทำให้เงินสุดท้ายก่อนเราตายเนี่ยก็จะมีมูลค่าที่ มากที่สุดนะครับเพื่อให้มันมากที่สุดแต่ว่าผมมองว่าไอ้2ปัจจัยแรกเนี่ยมันก็ยังแบบไม่สามารถควบคุมได้เท่ากับในปัจจัยที่3นะครับก็คือเรื่องของฝีมือครับก็คือเป็นการถ้ามองไปที่ตัวเลขจริงก็คือผลตอบแทนต่อปีก็ได้ครับว่าผลตอบแทนต่อปีที่คนนั้นเนี่ยทำได้เนี่ยได้ที่ประมาณเฉลี่ยแล้วเนี่ยปีละกี่เปอร์เซ็นต์นะครับยิ่งถ้าเขาสามารถทำผลตอบแทนเฉลี่ยต่อปีได้สูงๆเนี่ยก็แปลว่าฝีมือเขาเนี่ยมีค่อนข้างสูงนะครับซึ่งมันก็จะสามารถฝึกได้จากการที่อ่านหนังสือนะครับแล้วก็สะสมประสบการณ์นะครับเข้ามาลงทุนในตลาดหุ้นเนี่ยในระยะเวลาที่นานพอนะครับแล้วก็แบ่ง กลุ่มหุ้นถูกนะครับว่าหุ้นกลุ่มไหนเนี่ยเป็นหุ้นที่ดีนะครับแล้วก็หุ้นกลุ่มไหนเนี่ยเป็นหุ้นที่แย่แล้วก็สามารถเลือกซื้อหุ้นในราคาที่ต่ำๆได้ตรงนี้ครับผมมองว่ามันก็จะเป็นการเพิ่มผลตอบแทนได้นะครับและที่สำคัญเนี่ยก็ยังสามารถลดความเสี่ยงได้ด้วยครับถ้าเราสามารถซื้อหุ้นในราคาที่ต่ำลงมาได้นะครับ ก็ไปต่อข้อที่3นะครับก็คือมีคนถามเข้ามาครับว่าไม่ค่อยมีเวลาติดตามผลประกอบการเนี่ย สามารถลงทุนได้ไหมครับบางคนเนี่ยก็ยังทำงานประจำอยู่ตรงนี้ผมมองว่าต้องตอบตรงๆนะครับก็คือที่จริงถ้าลงทุนไม่เป็นเลยเนี่ยอาจจะยากนิดนึงนะครับเพราะว่าหุ้นเนี่ยมันก็จะมีความยากของมันระดับหนึ่งนะครับซึ่งถ้าเราไม่ได้ศึกษามันเนี่ยจนถึงจุดจุดหนึ่งที่มันเข้าใจแล้วเนี่ยมันก็อาจจะแบบเหมือนยังไม่เข้าใจมาเนาะแต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราศึกษามันมาจนถึงระดับหนึ่งที่เข้าใจมันแล้วเนี่ยก็คือพอถึงจุดชิดตรงเนี้ยพอเราเข้าใจมันแล้วเนี่ยความจริงเราก็แทบจะไม่ต้องศึกษามันเพิ่มมากเท่าไหร่นะครับแล้วก็อาจจะเล่นหุ้นตัวที่แบบเราคอยติดตามอยู่แล้วเนี่ยราคามันต่ำลงมากว่าที่ราคาที่เราตั้งใจจะซื้อไว้เนี่ยตรงนี้ผมมองว่ามันก็เหมาะสมแล้วนะครับก็คือสามารถลงทุนในหุ้นได้แหละก็คือมันจะยากแค่ตอนเริ่มนะครับซึ่งสำหรับนักลงทุนที่อาจจะทำงานประจำอยู่เนี่ยผมมองว่าก็อาจจะเหนื่อยนิดนึงนะครับในช่วงแรกที่แบบอาจจะต้องเริ่มศึกษาพวกงบการเงินนะครับจิตวิทยาการลงทุนหรือว่าการ valuation หุ้นนะครับแล้วก็ปัจจัยทางเศรษฐกิจนะครับแล้วก็วิเคราะห์ตัวหุ้นเนี่ยเราจะต้องดูตรงไหนบ้างนะครับตรงนี้ครับมันก็อาจจะยากในช่วงเริ่มต้นนิดนึงแต่ว่าถ้าเราศึกษาแล้วเราเข้าใจแล้วเนี่ย มันก็ไม่ต่างกับวิชาที่เราเรียนนะครับตามโรงเรียนนะครับ พอเรารู้แล้วเนี่ยมันก็จะง่ายนะครับทำซ้ำบ่อยๆนะครับมันก็จะเกิดความเคยชินนะครับซึ่งถามผมว่ามันมีตัวช่วยหรือเปล่านะครับความจริงแล้วเนี่ยผมว่าตัวช่วยในการร่นระยะเวลาในการศึกษาเนี่ยก็จะมีอยู่2ข้อหลักๆนะครับก็คือ อาจจะเป็นการซื้อหนังสือมาอ่านนะครับก็คือศึกษาจากคนที่เขาเนี่ย มีประสบการณ์มาแล้วนะครับโดยการอ่านหนังสือ หรือว่าจะลองดูจากตาม YouTube ก็ได้นะครับก็มีแหล่งข้อมูลฟรีค่อนข้างเยอะนะครับใน YouTube หรือว่าในข้อสุดท้ายเนี่ยก็คืออาจจะลงเรียนคอร์สได้นะครับแต่ว่าอันนี้ก็ต้องดูนิดนึงนะครับว่าโปรไฟล์เขาเป็นประมาณไหนนะครับ ข้อที่4ครับถือหุ้นยาวดีไหมอันนี้ครับมันก็แล้วแต่สายนะครับแล้วแต่คนเนาะบางคนก็บอกว่าถือหุ้นยาวดีเท่าที่ผมฟังมันก็คือแบบถือหุ้นยาวเนี่ยดีถือหุ้นยาวดีแล้วก็มีคนถามผมด้วยว่าผมเนี่ยเป็นคน ที่ถือหุ้นยาวหรือเปล่านะครับซึ่งถ้าถามผมเข้ามาตรงๆเนี่ยที่จริงแล้วเนี่ยถ้าผมตอบไปเนี่ยก็คือตัวผมเองเนี่ยไม่อยากถือหุ้นยาวนะครับก็คือถ้ามันกำไรขึ้นมาแรงๆเนี่ยผมก็เต็มใจนะครับที่จะขายหุ้นมันออกมาแล้วอาจจะไปซื้อหุ้นตัวอื่นเนาะ แต่ว่าทีนี้เนี่ยบางครั้งเนี่ยหุ้นที่เราเข้าไปซื้อเนี่ยเราไม่รู้ว่ามันจะขึ้นเมื่อไหร่นะครับผมก็เลยต้องจำใจนะครับถือหุ้นตัวนั้นเนี่ยเป็นระยะเวลาหนึ่งนะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็คือหุ้นที่ผมถือเนี่ยมันก็คือได้ทั้งปันผลเข้ามาด้วยเนาะในแต่ละปีซึ่งถ้าเราถือหุ้นตัวนั้นไปเนี่ยมันก็จะเกิดค่าเสียโอกาสหรือว่าค่าเสียเวลาที่เราเข้าไปถือแล้วไม่ได้ผลตอบแทนจากตัวราคาหุ้นที่เพิ่มขึ้นเนี่ยค่อนข้างแบบไม่ค่อยแย่มากเกินไปเนาะสมมติปีนั้นเนี่ยผมซื้อ10 บาทต่อหุ้นเนาะแล้วหุ้นตัวที่ผมถือเนี่ยอาจจะปันผลสัก 7% 8% อย่างเงี้ย ปีนั้นเนี่ยผมก็คือถ้าหุ้นมันไม่ขึ้นเนี่ยผมก็จะได้เงินปันผลจากตรงนี้เข้าไปชดเชยนะครับส่วนที่ผมควรที่จะได้เรียกได้ว่าซื้อหุ้นที่แบบมีราคาค่อนข้างต่ำแล้วกันราคาค่อนข้างถูกครับก็ทำให้ไม่ค่อยเกิดค่าเสียโอกาสมากเท่าไหร่แต่ส่วนใหญ่แล้วที่ถือเนี่ยก็ไม่ค่อยเกิน6เดือนปีนึงเนี่ยผมก็ขายออกมาแล้วนะครับเพราะว่ามันก็ราคาก็จะค่อยๆปรับขึ้นมาแล้วนะครับแล้วก็ข้อสุดท้ายนะครับก็คือหุ้นเนี่ยมันคล้ายๆกับการพนันหรือเปล่านะครับซึ่งตอนแรกเนี่ยผมก็ไม่ค่อยแน่ใจนะครับว่าผมจะตอบคำถามนี้ยังไงเนาะเพราะว่าตัวผมเองเนี่ยก็ยังไม่เคยมีประสบการณ์นะครับแต่ก่อนแล้วก็มองว่า เท่าที่ผมเคยอ่านมาเนี่ยเขาก็จะบอกแค่ว่า คือมันมีคนที่ประสบความสำเร็จในหุ้นเนี่ยมาหลายคนแล้วนะครับซึ่งถ้ามันคือการพนันจริงเนี่ย คนพวกนั้นเนี่ยเขาก็ไม่ควรที่จะรวยขึ้นไปเรื่อยๆเนาะเพราะว่าการพนันคืออะไรการพนันคือการที่ ใช้ดวงเข้ามาเกี่ยวข้องค่อนข้างมากนะครับมันก็ต้องมีบางครั้งใช่ไหมครับที่แบบนักลงทุนคนนั้นที่เก่งๆอ่ะเขาพลาดได้ แล้วก็อาจจะสุดท้ายเนี่ยรวยขึ้นมาแล้วก็ขาดทุนตกลงมาได้นะครับถ้าเป็นการพนันจริงแต่ก็จะเห็นได้ว่า ในการลงทุนแนว value investor เนี่ยหรือว่าแนว VI เนี่ย จะสร้างนะครับคนที่มีเงินเนี่ยค่อนข้างมากเนี่ยหลายคนแล้วครับก็คือสร้างเศรษฐีขึ้นมาหลายคนแล้วนะครับตัวนี้ครับก็เป็นตัวยืนยันตัวหนึ่งแล้วกันนะครับว่าการลงทุนเนี่ยในแนว value investor หรือว่า VI เนี่ยมันเป็นการลงทุนจริงๆนะครับไม่ใช่การพนันแบบใช้โชคซะแบบส่วนใหญ่แล้วก็ในส่วนตัวของผมเองเนี่ยก็คือตอนแรกผมก็ยังไม่ค่อยมั่นใจเนาะแต่ว่า อย่างในช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ยพอร์ตผมเนี่ยก็โตมาค่อนข้างมากนะครับเพราะว่าได้ซื้อในช่วงที่ราคาถูกซึ่งตอนนั้นเนี่ยผมก็มีความมั่นใจมากเลยเนาะว่าผมเนี่ยเก่งแล้วก็ราคาหุ้นเนี่ยปรับตัวขึ้นมาสูงมากผมมั่นใจในตัวเองมากในจุดๆนั้นแต่ว่าพอผ่านมาในระยะเวลานึงเนี่ยผมก็กลับมานึกขึ้นได้นะครับว่าหรือว่าความจริงแล้วในจังหวะนั้นเนี่ยคือเราแค่โชคดีนะครับ แล้วก็ฟลุกซะด้วยซ้ำนะครับที่ทำให้พอร์ตเนี่ยมันเติบโตมาในระดับนั้นผมก็รอระยะเวลามาเรื่อยๆนะครับก็ซื้อหุ้นไปเรื่อยๆมีการพัฒนาตัวเองนะครับแล้วก็อ่านหนังสือเก็บชั่วโมงเก็บประสบการณ์เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับพิสูจน์ตัวเองมาอีกประมาณตั้งแต่ตอนนั้นโควิดก็ 2020 ใช่ไหมครับ ตอนนี้ก็ประมาณ 2022 ประมาณเดือน 9 แล้ว ก็ผ่านมาประมาณเกือบๆ2ปีแล้ว ก็พอร์ตก็โตมานะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูตัวเลขพอร์ตผมล่าสุดนะครับ ก็คือพอร์ตตอนนี้นะครับก็จะอยู่ที่มูลค่าประมาณ1760 นะครับ คือ 1,760,000 นะครับ ก็จะมีเงินสดอยู่อีกประมาณ 2,000 นะครับในพอร์ต แล้วก็จะมีเงินปันผลนะครับที่เข้ามาในบัญชีธนาคารเนี่ยอยู่อีกประมาณ 8-9,000 นะครับ ก็รวมแล้วก็ประมาณ เกือบๆ 1,770,000 เนาะ ก็ตรงนี้ครับผมก็ได้ทำสรุปออกมาแล้วครับเป็นตาราง Excel ในฝั่งซ้ายมือนี้ครับ ก็คือจาก เดือน5นะครับปี 2021 เนี่ย ที่ผมเคยทำคลิปตัว ที่ได้ 1,100,000 ไปนะครับตอนนั้นก็คือประมาณเดือน5 2021 นะครับตรงนี้ เดี๋ยวผมลองซูมให้ก่อนนะครับจะได้เห็นชัดๆโอเค ตรงนี้ครับก็ 1,130,000 นะครับตอนนั้น แล้วก็สิ้นปีเนี่ยผมก็ พอร์ตนะครับ ปิดยอดไปที่ 1,370,000 เนาะก็คือโตมาประมาณ 200,000 กว่าๆนะครับ กำไรขึ้นมาจากตอนเดือน 5 เนี่ยประมาณ 21% นะครับ แต่ว่าตอนต้นปีเนี่ยผมไม่ได้เก็บ record ไว้เนาะก็เลยเก็บแค่ประมาณเนี่ยในช่วงระยะเวลาตั้งแต่เดือน 5 จนถึงสิ้นปีก็ประมาณ 7 เดือน ผลตอบแทนที่ได้เนี่ยก็ประมาณ 21% เนี่ย ผมมองว่ามันก็ค่อนข้างสูงระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็เกินที่ผมตั้งใจไว้ แบบ เกินไม่ใช่เกินที่ผมตั้งใจสิผมมาตั้งใจ 30% แต่ว่าเกินระดับค่าเฉลี่ยที่เขาชอบพูดกันเยอะๆว่าแบบผลตอบแทนระดับ 10% 15% เนาะ ซึ่ง ผมมองว่ามันก็ใช้ได้ระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็ในตอนปัจจุบันนี้นะครับ ตั้งแต่ปี2000ตั้งแต่ต้นปีเนี่ยจนถึงปัจจุบันนะครับ ก็ผ่านมาประมาณ 9 เดือนเนาะ ตอนนี้พอร์ตผมก็ประมาณ 1,770,000นะครับ ก็โตมาจากยอด1,300,000เนี่ยตอนต้นปีเนี่ยประมาณ 29.2% ตรงเนี้ยผมมองว่ามันก็ค่อนข้างที่จะสูงและสูงมากระดับหนึ่ง แล้วก็ใกล้กับเลขที่ผมหวังไว้นะครับ ที่ตัวเลข 30% เนี่ย ผมคิดว่าปิดปีเนี่ยอีก 3 เดือนเนี่ยก็น่าจะถึงนะครับ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดไปนะครับ ตัวเลขนี้นะครับ ขอบอกก่อนนะครับว่า อันนี้เป็นตัวเลขยอดเงินที่ ตอนนี้ผมออกมาแล้วจากงานประจำแล้วเนาะก็คืออาจจะไม่ได้มีเงินเดือนเข้ามานะครับ ซึ่งในแต่ละเดือนเนี่ยก็อาจจะต้องมีกินข้าวอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะต้องมีแบบดึงออกมาบ้างนะครับ แต่ก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับตัวผมก็ไม่ได้กินอะไรมากมาย นะครับ ก็ ผลตอบแทนตรงนี้ก็อาจจะยังไม่ใช่ตัวเลขจริงนะครับ แต่ว่าก็จะประมาณนี้แหละ โอเค ส่วนตัวเลขด้านล่างนะครับ ก็เป็น SET Index เฉยๆนะครับ ในปี 2022 เนี่ย ต้นปีอ่ะดัชนีอยู่ที่ 1664 นะครับ โดยที่ปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ 1656 ก็คือแทบจะไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรมากเลยเนาะ แต่ว่าก็อันนี้จะแสดงให้เห็นถึงว่า ถึงต่อให้ดัชนี SET Index เนี่ยไม่ได้ไปไหนนะครับ แต่ว่าหุ้นบางตัวเนี่ยมันก็จะมีหุ้นที่ได้ผลตอบแทนที่ดีระดับหนึ่งนะครับ ก็ดูได้จากพอร์ตผมก็ได้ครับ อันนี้ก็คือได้ผลตอบแทนอยู่ที่ประมาณ 20-30% ต่อปีนะครับ ถามว่าผมมั่นใจว่าผมจะทำได้ในระดับนี้ต่อไปอีกแบบ 10-20 ปีหรือเปล่าเนี่ย อันนี้ผมก็ยังตอบไม่ได้นะครับ แต่ว่า ผมก็ค่อนข้างมั่นใจระดับหนึ่งนะครับว่า ตัวเลขที่ผมน่าจะทำได้เนี่ย มันก็คงไม่แย่กว่าในระดับเนี้ย มากเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเท่าที่ถือหุ้นมาเนี่ย เวลาซื้อหุ้นเนี่ย หุ้นที่ผมถือเนี่ย มันก็จะไม่ค่อยราคาเนี่ยก็จะไม่ค่อยลงต่อมากเท่าไหร่นะครับ แล้วก็แต่ว่ารอระยะเวลาเนี่ยก็แล้วแต่นะครับ บางทีก็ 1 เดือน 3 เดือน 5 เดือน ราคาก็วิ่งแรงอย่างนี้ก็มีนะครับ อย่างวันนี้ที่ผ่านมาเนี่ยผมก็เพิ่งขายตัวหนึ่งไปนะครับ ก็จะดูได้จากตัวเลขนี้ก็ได้ครับใช่ไหมครับ ว่ามันจะบอกอยู่นะว่า realize เนี่ยก็คือเงินที่มาจากการที่เราขายหุ้นแล้วเราได้กำไรออกมาจริงๆประมาณ10,000 กว่าบาท ตรงเนี้ยผมก็มีการแบบสวิตช์หุ้นเนาะอาจจะขายตัวที่กำไรมากนะครับ วิ่งขึ้นมาเยอะ ไปซื้อตัวที่แบบมันยังวิ่งขึ้นมาน้อยอยู่ อันนี้ก็เป็นการ rebalance พอร์ตนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวผมจะอธิบายเป็นคลิปละเอียดเลยอีกทีแล้วกันครับ ในการ rebalance พอร์ต ซึ่งหลักการมันก็ง่ายๆครับแค่เอาตัวที่กำไรเยอะนะครับ ขายออกไป แล้วก็ไปซื้อหุ้นตัวที่ยังขาดทุนนะครับหรือว่ากำไรน้อยนะครับแต่ว่าเราจะต้องมั่นใจจริงๆนะครับว่าหุ้นที่ กำไรน้อยเนี่ยหรือว่าหุ้นที่มันยังขาดทุนตัวนั้นเนี่ยที่เราเอามาโปะเนี่ย มันจะต้องมีราคาแบบว่าราคาที่ยังมีแก็ปให้เรา เข้าไปซื้อแล้วมันน่าจะวิ่งขึ้นไปต่อได้นะครับเราจะต้องวิเคราะห์มาแล้วดีจริงๆว่า หุ้นตัวนั้นเนี่ยมันสามารถเป็นอย่างนั้นได้นะครับ ทีนี้นะครับก็มาเข้าสู่ช่วงสุดท้ายนะครับก็คือ ตอนนี้ผมว่าจะทำเป็นคอร์สนะครับสอนหุ้นขึ้นมานะครับแต่ยังไม่แน่ใจว่า จะทำประมาณไหนนะครับก็คือกำลังร่างมาแล้วแหละแล้วก็ กำลัง คิดหลักสูตรขึ้นมาเนาะแต่ว่าจะออกมาค่อนข้างช้านิดนึงนะครับเพราะว่า ผมอยากทำให้มันดีที่สุดครับแล้วก็ เพื่อนที่เข้ามาเรียนเนี่ยเข้าใจจริงๆนะครับว่าผมต้องการจะส่งอะไรให้เขานะครับแล้วก็ทำตามได้จริงๆนะครับ ตอนแรกเนี่ยก็คือไม่กล้าทำคอร์สนะครับเพราะว่ายังคิดอยู่ว่าตัวเองเนี่ยฟลุกจากช่วงตอนโควิดเนาะแล้วก็ได้กำไรมาค่อนข้างมากในช่วงนั้น แต่ว่าผมถ้ามองย้อนกลับไปเนี่ยผมมองว่าก่อนหน้านั้นมันก็อาจจะฟลุกจริงๆแหละคือ ผมก็เข้ามาศึกษาเพิ่มหลังจากช่วงนั้นเนี่ยค่อนข้างมากเนาะแล้วก็อ่านหนังสือค่อนข้างเยอะนะครับหลังจากที่คิดว่าตัวเองฟลุกมาในช่วงนั้น ทีนี้ก็มาพอเริ่มจับหลักลงทุนได้นะครับก็เนี่ย ผมมองว่า ผมก็พิสูจน์มาประมาณปีกว่า2ปีตรงเนี้ยก็ได้ผลตอบแทนประมาณ 20-30% ตรงเนี้ย ก็อาจจะเป็นการการันตีระดับหนึ่งแล้วกันแต่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันจะลากยาวไปอีกได้สักกี่ปีนะครับ โอเคครับตรงนี้ครับก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคนไหนที่ ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับก็เร็วๆนี้นะครับน่าจะทำเป็นตัวคอร์สออกมาครับที่ plan ไว้เนี่ยก็ อาจจะเป็นเวิร์กช็อปนะครับเพราะว่าอยากให้เพื่อนๆที่เข้ามาเรียนเนี่ย มีการทำลงมือทำจริงนะครับแล้วก็ ดูงบเองเนี่ยเป็นจริงๆนะครับแล้วก็ประเมินมูลค่าอะไรพวกเนี้ยแบบจับมือทำเลย ก็คืออยากให้ทุกคนเนี่ยทำได้จริงๆ ซึ่ง ถามว่าผมการันตีผลตอบแทนที่เขาจะทำได้ตอนจบคอร์สหรือเปล่าอันเนี้ย ผมบอกเลยนะว่าไม่การันตีแน่นอนนะครับเพราะว่า ขึ้นอยู่กับฝีมือของแต่ละคนนะครับแล้วก็ background ความรู้ของแต่ละคนด้วยนะครับเพราะว่าผมก็สอนเพื่อนมาหลายคนเนาะก็ค่อนข้างมั่นใจเลยว่าไม่ใช่ว่าสอน10คนแล้ว10คนเนี่ยจะได้ผลตอบแทนระดับ 20-30% นะครับ อาจจะมีบางคนที่ไม่รู้เรื่องนะครับอาจจะได้น้อย ซึ่งก็อาจจะไม่ผิดนะครับเพราะว่ามันอาจจะไม่เหมาะกับเขาเนาะ คือคนเราเนี่ยมันมีความถนัดไม่เหมือนกัน ซึ่งถ้าเราทำในการลงทุนได้ไม่ดีเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าเราโง่หรือว่าเราทำได้ไม่ดีนะครับเราอาจจะไปลองดูในทางอื่นก็ได้ครับเพราะอาจจะถนัดวาดรูปหรือว่า ถนัดทำอย่างอื่นมากกว่านี้นะครับ แล้วก็อย่างคนที่เข้ามาเรียนเนี่ยอาจจะทำได้มากกว่าผมเนี่ยก็มีสิทธิ์เป็นไปได้นะครับเพราะว่าตัวผมเองก็ไม่เก่งที่สุดเนาะ ใช่ครับก็ประมาณนี้ครับ ยังไงก็ฝากพอร์ตด้วยนะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับก็สวัสดีครับ